สบายดีมื้อนี้มาพบกับซ่องทรายสวรรค์นเนาะสวัสดีทางเอซีทางฝั่งไทยนําเดอร์มื้อนี้กับทางซ่องเฮากับส็ได้มาพาทุกคนมารอเบิงอ่มั่นเนาะมั่นทีเหมาะกับคนทีแบบมักง่ายสะดวกสบายในการขายเนาะก็คือขอแนะนำแนวพันตัวนี้ด้วยเนาะเป็นหัวใหญ่เนาะ สามารถขายเป็นหัวได้เลยเนาะขายมันดิบเลยเลยเนาะบบต้องไปตากแห้งมันตัวนี้มันหมาอเก่การเอ่อขายขายมันดิบเนาะถาว่าเอาไปปัน่นหรือว่าไปไปซับแล้วก็ไปตากแห้งน,นี่มันเซ็ดให้ราคาเบาเนาะตัวนี้ตัวนี้เพราะว่ามันเป็นน้ำลายเนาะตัวนี้มันเซ็ตให้นัก ตอนตอนยังเป็นหัวเนาะแต่ถาเอาไปตากแล้วมันจะเห็ดให้แห้งแห้งร้ายตัวนี้เห็ดให้ราคาเบาเนาะเห็ดให้นำนักเบาลงเกินเห็ดแนวพันตัวนี้เนาะมอแก่การขายมันริบเนาะถ้าผู้ไดที่เอาไปปลูกแล้วไปซับ ไปตากแหง็ขายเนี่ยขายมันแหงจะบรนเน,บบรน,น้ำเนาะเนวพันตัวนี้เนาะเดี๋ยวเ้าสิมาควัดลองเมืองตัวหนึง่งมันกับสีควัดยากเนี่ยเนาะเพราะว่ามันใหญ่ตัวนี้ปลูกในดินเพียงเนาะบ่ได้ปลูกบ่ได้ยกรองเนาะ ตัวนี้ถืว่กรบนใหญ่นัน้อยตัวนี้นี่เนาะหมการขายมันหัวพี่น้องสิประมาณนี้เนาะน้ำนักดีเดี๋ยวมาเบิงตต่อไปเนาะ นี่นี่ฮะสิ่าเบเบงตงัวนี้สำหรับผู้ใดที่สนใจแนวพันุ์เนาะทรงสัวประเทศดาวเนะาะฝากคนส่งให้ได้ นี่ตัวนี้สเป็นนวนี่เลยหัวใหญ่ๆยาวๆเลยนี่แบบนี้เลยเนาะสำหรับขายมันดิบเนาะสำหรับผู้ใดสนใจแนวพันเนาะสำหรับประเทศลาวเราสามารถจัดส่งได้ทุกแขวงได้ ฝากเบอร์โทรไว้เดี๋ยวจะทักหาเนาะตัวน,นี้มันประมาณหาหกเดือนเนาะถ้าป้าโดนก็คือสิใหญ่กว่านี้อยู่ปลูกห้างๆเนาะทุกคนจะถ้าปลูกทีไรกับสีบอลนั่นเนาะกสีบอลใหญ่เดี๋ยวสิพารอเบิ่งเนาะตัวทีโกนขึ้นมา ประมาณนี้เลยนี่นี่หม้อสำหรับขายมันดิบเนาะตัวนี้เนาะขายมันหัวนี่เลยมีตะกอใหญ่ๆทั้งนั้น บบได้สีโบไใส่อย่างเนาะปลูกในกลางไฮเลยพี่เนาะแต่ว่าอย่างในน้ำห้ปลูกสีห่างๆเนาะตัวนี้แห้งใหญ่นียมาเริ่มเลยพี่เนาะ ตัวนี้ก็สะเป็นคลิปเก่าเนาะมันก็นสีมัวมัวเนี่ยเพราะว่าคลิปเก่าแล้วเอาอมาลงให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะแต่ว่าผู้ใดที่สนใจแนวพันเนาะยังมีอยู่เนาะตอนนี้ประมาณนี้เลยเนาะมันเนาะนี่เลยพี่เนาะ อืมโอเคคลิปนี้ก็จะได้จบเพียงเท่านี้เนาะอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเนะส่องสายสวรรค์ขอขอบใจ